Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight NEWS ครั้งแรกในรอบ 15 ปี พจมานออกสู่สนามรบ ฉากหน้าคือแม่ยกหน้าเวที แต่ฉากหลังคือแม่ทัพตัวจริง พจมานเลือกไปเชียร์ลูกสาวที่หัวเมืองเหนือในเชิงสัญลักษณ์ เชียงใหม่เป็นบ้านเกิดตระกูลชินวัตร และเป็นเวทีเปิดตัวแคมเปญเลือกนายกคนเมืองเมื่อฤดูหาเสียงปลายปี 2543 ไฮไลท์กิจกรรมครอบครัวเพื่อไทยสะบัดชัยเพื่อไทยมาเหนือที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ 10 กันยายน 2565 กลับไม่ใช่การเปิดตัวนโยบายใหม่ๆของแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยแค่ฉากคุณหญิงอ้อกอดลูกสาวอุ๊งอิ๊งโดยมีเจ๊แดงน้องสะใภ้ตัวใหญ่ยืนอยู่ข้างๆเราผู้กำกับก็มาเหนือกว่าทุกกลยุทธ์ของทุกพรรคการเมืองในห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมา พรรคเพื่อไทยยกทัพมาเหนือเที่ยวนี้สำหรับตระกูลชินวัตรพูดได้คำเดียวว่ามาเหนือทั้งบ้านไล่มาตั้งแต่คุณหญิงพจมานดามาพงศ์ผ่านทองแท้ชินวัตรพินทองทาชินวัตรณัฐพงษ์คุณากรวงศ์และแพทองธารชินวัตรปิฎกสุขสวัสดิ์นอกจากนี้ก็ยังมีบรรพตดามาพงศ์พร้อมกับเจ้าบ้านอย่างเยาวภาสมชายวงศ์สวัสดิ์ครั้งแรกในรอบ 15 ปี อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรปลื้มปริ่มถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เมื่อคุณหญิงพจมานดามาพงศ์มาร่วมให้กำลังใจด้านเวทีครอบครัวเพื่อไทยวันนี้คุณแม่มาดีใจปกติจะให้ออกงานเป็นเรื่อง impossible เพราะท่านไม่ชอบมาอยู่แล้วแต่เมื่อมาจริงๆก็ดีใจมากเกือบร้องไห้แต่ฮึบไว้เดี๋ยวตาแดงตอนพูดแต่ดีใจและอย่างที่พูดบนเวทีว่าพูดไปยิ้มไปก็จริงด้วยพอเริ่มเครียดเห็นหน้าคุณแม่กับครอบครัวมาก็ดีใจนี่เป็นครั้งแรกที่คุณหญิงพจมานปรากฏตัวในกิจกรรมทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยนับตั้งแต่พรรคไทยรักไทยถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคเมื่อ 15 ปีที่แล้วอุ๊งอิ๊งเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังเพิ่มเติมวันก่อนเดินทางมาเชียงใหม่เจอกันที่บ้านคุณหญิงพจมานบอกลูกสาวว่าเดี๋ยวแม่ไปนะแต่เธอไม่คิดว่ามารดาจะมากระทั่งเช้าวันที่ 10 กันยายนจึงได้รับการยืนยันจากมารดาว่ามาแน่หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเหมือนจะรู้ทางผู้สื่อข่าวจึงพยายามอธิบายบทบาทของคุณหญิงอ้อว่าคุณแม่เป็นกำลังใจที่บ้านไม่มาการเมืองแน่นอนแค่จะเดินทางก็ไม่ชอบเดินทางอยู่แล้วเป็นกำลังใจที่บ้านและเป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆเป็นความมั่นคงทางจิตใจของอิง ในทางการเมือง คุณหญิงพจมานไม่ใช่แค่ความมั่นคงทางจิตใจของลูกสาวคนเล็ก แต่เป็นแม่ทัพตัวจริง สงครามเลือกตั้งครั้งใหม่ ตระกูลชินวัตรมีเดิมพันสูง ต้องแลนด์สไลด์ ต้อง 250 บวก เปิดทางสู่การเป็นแกนนำหลักในการจัดตั้งรัฐบาล และคุณหญิงอ้อจึงมาบัญชาการเอง ตั้งแต่วันแรกที่มีการปรับโครงสร้างพรรคเพื่อไทย เพื่อรองรับการเข้ามาของอุ๊งอิ๊ง หลังการเลือกตั้ง 6 มกราคม 2544 พรรคไทยรักไทยจัดงานเลี้ยงฉลองชัยชนะ พร้อมต้อนรับสส 248 คนที่โรงแรม SC Park คุณหญิงพจมานปรากฏตัวขึ้น โดยไม่มีการบอกกล่าวล่วงหน้า สสลุกขึ้นยืนปรบมือต้อนรับดังกึกก้อง ภายในห้องจัดงานเลี้ยงเงียบสงัดไปชั่วครู่ นับจากวันนั้น คุณหญิงบ้านจันทร์ส่องหล้าก็ปรากฏตัวร่วมกับทักษิณในฐานะภริยานายกรัฐมนตรีในวาระทางการหรืองานราชสำนักเท่านั้น หลังรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 ทักษิณชินวัตรต้องใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ ส่วนคุณหญิงพจมานและลูกๆยังอยู่ในเมืองไทยวันที่ 26 ตุลาคม 2549 คุณหญิงอ้อมุดรั้วบ้านสี่เสาเทเวศ เข้าพบพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ประธานองคมนตรีในขณะนั้น โดยการประสานงานผ่านพลเอกอู๊ด เบื้องบน อดีตสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ หรือสนช.ปลายปี 2551 มีข่าวการหย่าระหว่างทักษิณกับคุณหญิงอ้อ โดยการเซ็นเอกสารหย่าเกิดขึ้นที่สถานกงสุลใหญ่ไทย ประจำฮ่องกง และคุณหญิงอ้อถอดนามสกุลของสามีออกจากบัตรประชาชน และใช้นามสกุลณป้อมเพชร ซึ่งเป็นนามสกุลของฝ่ายมารดา ปี 2564 ฝ่ายสื่อสารของพรรคเพื่อไทยแจ้งกับนักข่าวว่าให้ใช้นามสกุลของคุณหญิงพจมาน คือดามาพงศ์ไม่ใช่ณป้อมเพชร อันเป็นนามสกุลของฝ่ายบิดา แหล่งข่าวระดับสูงในพรรคเพื่อไทยระบุว่าในวันศุกร์ที่ 25 กันยายน 2563 คุณหญิงพจมานได้ร่วมหารือกับแกนนำระดับอาวุโสของพรรคอันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงใหญ่ในพรรค วันที่ 30 พฤศจิกายน 2563 คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ได้ยื่นหนังสือลาออกจากสมาชิกพรรคเพื่อไทยแบบตลอดชีพและทุกตำแหน่งในเพื่อไทย เนื่องจากคุณหญิงหน่อยไม่ได้เข้าร่วมวงหารือที่มีคุณหญิงอ้อนั่งหัวโต๊ะในวันนั้น อีก1 ปีต่อมาสมพงษ์อมรวิวัฒน์จึงลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเปิดทางให้มีการปรับโครงสร้างใหม่โดยดันคนรุ่นใหม่ขึ้นมาอยู่แถวหน้าและผู้อาวุโสถอยไปอยู่แถวหลังนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วได้ก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยตามมาด้วยการเปิดตัวแพทองธารชินวัตรประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมพรรคเพื่อไทย ทุกจังหวะก้าวในการเปลี่ยนแปลงของพรรคเพื่อไทยดำเนินไปตามกรอบเวลาที่คุณหญิงบ้านจันทร์ส่องหล้ากำหนดไว้ในแผนรีเซ็ตเพื่อไทยเมื่อปลายปี 2563 ในหนังสือตาดูดาวเท้าติดดิน ทักษิณชินวัตรบอกว่าเก็บประสบการณ์การทำธุรกิจมาจากบิดาเลิศชินวัตรและมีคุณหญิงพจมานเป็นทั้งเสนาธิการและแม่ทัพแถวหน้า ทักษิณเริ่มต้นทำธุรกิจในขณะที่ยังรับราชการอยู่ด้วยมุมมองทางธุรกิจที่จะไม่ต่อสู้ในสงครามที่พ่ายแพ้ ดังนั้นเขาเริ่มทำธุรกิจแรกคือร้านไหมพอชินวัตรพอพานย่อมาจากพจมาน ย่านสุรวงศ์ เมื่อเห็นแนวโน้มธุรกิจผ้าไหมจะไปไม่รอด เลยหันไปลุยธุรกิจภาพยนตร์ โดยลงทุนสร้างหนังเรื่องแรกคือบ้านทรายทองที่มีนางเอกชื่อพจมาน และนั่นคือก้าวแรกของความสำเร็จ ถ้าไม่มีผู้หญิงที่ชื่อพจมานคนนี้มาเคียงข้าง ความเจริญก้าวหน้าใดๆในทุกด้านของผมคงมาไม่ถึงครึ่งทางของวันนี้ ทักษิณพูดถึงคู่ชีวิตเมื่อปี 2542 ไม่เพียงแต่สามีพูดถึงความเป็นผู้หญิงเก่งของภรรยา วิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีที่เคยทำงานการเมืองร่วมกับทักษิณยังบอกว่าคุณหญิงอ้อเป็นคนมี leadership ท่านเป็นคนที่ไม่แสดงความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวให้ได้เห็นยามไม่จำเป็นต้องแสดง แต่เมื่อต้องแสดงความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวท่านไม่เกรงใจท่านแสดงเปรี้ยงเลยว่าเป็นอย่างนี้ ความเป็น leadership ของคุณหญิงอ้อสะท้อนผ่านคำพูดที่ว่าไม่ต้องอ้อมค้อมพูดกันตรงๆดีกว่าคุณจะเอาอย่างไรแน่แม้คุณหญิงพจมานจะไม่เคยแสดงความเห็นทางการเมืองต่อสาธารณชนแต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่บอกให้รู้ว่าคุณหญิงอ้อเข้าใจการเมืองไทยอย่างลึกซึ้งเมื่อ 19 มกราคม 2565 ทักษิณเล่าผ่านแคร์คลับเฮาส์ว่าหลังถูกรัฐประหารจนกลับเมืองไทยไม่ได้ปรากฏว่าทางประเทศตองกาได้เชิญทักษิณไปบริหารเกาะหนึ่งในประเทศตองกาและจะแต่งตั้งให้เป็นท่านเซอร์ด้วยแต่ทักษิณปฏิเสธและโทรไปเล่าให้คุณหญิงพจมานฟังวันนั้นคุณหญิงอ้อพูดกับสามีว่าอยากฉลาดมากจนอยู่เมืองไทยไม่ได้ก็ไปเป็นเซอร์อยู่ต่างประเทศ ถอดรหัสคำว่าอยากฉลาดมากฟังเหมือนประชดประชันแต่ลึกๆแล้วคุณหญิงอ้อวิจารณ์สามีว่าไม่เข้าใจประชาธิปไตยแบบไทยและเล่นการเมืองแบบไม่เห็นหัวอีลิท หลังการเลือกตั้งครั้งใหม่คาดว่าคุณหญิงพจมานจะได้แสดงฝีมือให้เห็นว่าการรบครั้งสุดท้ายโดยชนะทั้งสงครามเลือกตั้งและชนะศึกการเมืองในชนชั้นนำเขาทำกันแบบไหน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ